คอยดูแล ข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
ซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้ สนับสนุนโดย ไมโล 3 in 1
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอคิวสามหนุ่มเหรอคะคือเดี๋ยวแอนดูให้นะคะ ไม่ได้ค่ะ เวลาทำงานจะรับงานโชว์ตัวไม่ได้เลยค่ะ ขอโทษด้วยจริง ๆนะคะฮ่อนี่เราสร้างซุปเปอร์ฮีโร่นะไม่ได้มาสร้างดารา เมื่อคนดังกับชื่อเสียงเป็นของคู่กันสามหนุ่มของแอนจะรับมือยังไงมาเอาใจช่วยกันนะคะ
ตอน New Hero
จะเอ๋จะหนีไปไหน
เฮ้ยฮีโร่หลอก
อยู่นี่ โอ้โห อย่าร้องนะจ๊ะลูกแมวเหมียวจ๋า เรียบร้อย
เจ้าหนูระวังจ้า
ซุปเปอร์ฮีโร่สู้ผู้ปกป้องประเทศชาติขจัดเหล่าร้ายพดุงความยุติธรรมทำสังคมให้ดี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เอาใจเย็นๆครับได้กันทุกคนเชิญครับเชิญสาวน้อยคนนั้นน่ะมาถ่ายรูปกับพวกพี่ได้เลย สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร
ท่าไหนดีนะท่านี้ดีกว่าไม่เอาไม่เอาท่านี้ดีหรือเปล่านะ
1,600 1,700 1,800 1,900 ฮึบ 1,010 อ้าว
นี่น้องบอย กำลังทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ผมกำลังเลือกหามุมหล่ออยู่นะครับเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยจะได้หล่อๆไง
ไหนไหนไหนขอถ่ายรูปกับคนหล่อหน่อยนะคะว้าวว้าวน้องหมากโอ้ยท่านี้นะคะเอาไว้ลดหน้าท้องหรือเปล่าคะเนี่ยแต่ว่าน้องหมากเนี่ยไม่มีพุงเลยนะคะ
ผมกำลังสร้างซิกแพคครับเวลาแปลงร่างเนี่ยจะได้ดูแมนๆแฟนคลับเขาชอบ
งั้นรีบๆทำให้สำเร็จนะคะ น้อง Nadech คะทำอะไรเหรอคะเนี่ย
มาร์คหน้าครับเพิ่งได้สูตรมาเนี่ยตั้งแต่ออกปฏิบัติภารกิจหน้าชักจะกั้นกร้านเพราะโดนทั้งแดดทั้งลมเลยต้องบำรุงหน่อยครับเวลาออกสื่อจะได้ดูดีหล่อไหมครับพี่แววใจ
อุ๊ยจะดีเหรอคะ
ว้า ทำไมยังไม่ไปกันอีกแล้วภารกิจที่สั่ง
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจบ้างเถอะครับภารกิจแค่นี้ตำรวจเอาอยู่
นั่นสิครับตอนนี้งานโชว์ตัวของพวกเราก็เยอะด้วยคงไม่ค่อยมีเวลาไปทำอย่างอื่นเท่าไหร่
ไม่ต้องห่วงหรอกครับด็อกเตอร์แค่ได้ยินชื่อพวกเราพวกเจ้าผู้ร้ายก็ไม่กล้าหือแล้ว
ดรแอนคะจุดบอสค่ะ
ค่ะบอส จะรีบปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ค่ะเกิดเหตุร้ายมีเสือหลุดออกมาอาละวาดรีบไปจัดการด่วน
นั่นมันงานของเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ไม่ใช่เหรอครับทำไมเราไม่ปล่อยให้เขาจัดการกันเองแล้ว
เพราะพวกเธอสามารถไปจัดการได้เร็วกว่านะสิ
เฮ้ยงานจิ๊บๆอย่างเงี้ยไม่อยากรับเลยเสียเวลา
ผมเพิ่งออกกำลังไปชุดใหญ่ยังไม่หายเหนื่อยเลยครับคงไปช่วยไม่ไหวอ่ะ Nadech งานด่วนแบบเนี้ยเหมาะกับนายเลยให้ไวเลยให้ไว
เรื่องอะไรคราวก่อนฉันก็เพิ่งไปจัดการนายไปเองดิ
เอางี้แล้วกันไม่ต้องเกี่ยงกันหรอก เพื่อความยุติธรรมนะเรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
ยังยิงเยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอ้ยเซ็งเป็นฉันทุกที คราวหน้าต้องเปลี่ยนวิธีนะไม่งั้นไม่ยอม
โอเคโอเคไปได้แล้ว
โชคดีเพื่อน
เอ้าทำไมถึงปล่อยให้ Nadech ไปคนเดียว
ไม่ต้องห่วงหรอกครับด็อกเตอร์แหมแค่ Nadech คนเดียวก็เหลือแหล่แล้ว
ประหยัดพลังงานครับประหยัดพลังงาน
นี่พวกเธอ
ใจเย็นๆเจ้าเสือน้อย
เก่งจังเลยอ่ะ ทำไมกลายเป็นแบบนี้กันไปได้อะคะแอนไม่เข้าใจจริงๆ
แต่ว่าพวกเขาก็ทำงานสำเร็จไม่ใช่เหรอคะดรแอน
แต่ใครจะรับประกันล่ะคะว่าจะสำเร็จทุกครั้ง
ที่ดรแอนกังวลก็มีเหตุผล ตอนนี้ความเป็นทีมเวิร์คของซุปเปอร์ฮีโร่หายไป เมื่อพวกเขาเลือกที่จะออกปฏิบัติการครั้งละหนึ่งคน และถ้าเกิดเหตุร้ายแรงคนเดียวก็อาจจะเอาไม่อยู่
แอนควรจะทำไงดีคะบอส
ต้องหาอะไรแปลกใหม่มากระตุ้นพวกเขาโอ้จริงสิอุปกรณ์ใหม่ของด็อกเตอร์สร้างไปถึงไหนแล้ว
เกือบจะ 100% แล้วค่ะแต่ถ้าขืน3คนนั่นยังเป็นแบบนี้แอนก็ไม่อยากให้ใช้อุปกรณ์ใหม่เท่าไหร่ฮ่า
ใครตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยปิดปิดปิด
นาฬิกาปลุกที่ไหนแล้วนี่มันเสียงสัญญาณเตือนภัยต่างหากลุกขึ้นมาเร็วมาเป่ายิงฉุบกันดีกว่าว่าใครต้องไป
ทำอะไรน่ะ
ไม่ต้องห่วงครับเรากำลังเป่ายิงฉุบหาคนไปอยู่
เปิดโทรทัศน์ดูเดี๋ยวนี้เลย
เกิดเหตุรถชนบนทางด่วน 18 คันซ้อนและเกิดเพลิงลุกไหม้หน่วยกู้ภัยไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ตอนนี้ไฟทำท่าจะลุกลามไปถึงรถแก๊สแล้วครับแต่โอ้โหนั่นมันซุปเปอร์ฮีโร่มาช่วยแล้ว
ซุปเปอร์ฮีโร่
พลังฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ Super Beauty พลังจิตเคลื่อนย้าย
โอ้ ซุปเปอร์ฮีโร่ได้ย้ายรถแก๊สไปยังที่ปลอดภัยแล้วครับสุดยอด
พลังฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ Super Beauty พลังจิตพายุหมุน เฮ้ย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  ไอ้ยะ อดทนหน่อยนะคะจะรีบช่วยทุกคนเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ยินดีรับใช้ทุกคนนะคะ
โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับอุบัติเหตุครั้งใหญ่ถูกคลี่คลายไปได้ในชั่วพริบตาฮีโร่สีหวานแสนสวยคนนี้เป็นใครกันแน่สามฮีโร่ยังไม่โผล่หัวมาก็จัดการเสร็จเรียบร้อยด้วยตัวคนเดียวแล้วหรือเธอจะเป็นฮีโร่คนใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมกันนะ
นั่นดินั่นมันใครกันน่ะ
งงละเซงงละเซ คุณผู้ชมอยากรู้เหมือนกันละสิคะว่าซุปเปอร์ฮีโร่สาวสวยสีชมพูนั่นคือใครกันแน่คุ้นเสียงกันหรือเปล่างั้น Ann ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งนะช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าเธอคนนี้มาทำอะไรในซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้ของเราช่วยได้ต้องมาเจอกับสวยช่วยได้อย่างซุปเปอร์ฮีโร่ beauty สีชมพูน่ารักอะน้องคนนี้หนุ่มๆเขาจะคิดกันยังไงเราไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ
พลังจิตหายตัว แก้มัดให้แล้วหนีไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับฮีโร่สาว
พลังจิตเคลื่อนย้ายนี่ไง ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ปรากฏตัวค่ะพลังจิตยืดร่าง นี่แหละ
โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วโอ้ยหนีดีกว่า
เอ๊ะอะไรน่ะ
นี่แน่หนีไม่รอดหรอกค่ะฮีโร่สาวพราวเสน่ห์เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ
สุดๆทำไมมีพลังเหมือนเราสามคนเลยอะ
ที่สำคัญเป็นผู้หญิง
ตกลงว่าฮีโร่สาว3 in 1 คนนี้เป็นใครกันแน่นี่
พวกหนังสือพิมพ์แล้วก็ทีวีก็เชียร์กันใหญ่ข่าวของพวกเรากลายเป็นข่าวรองไปแล้ว
ในเน็ตก็กระแสแรงด้วยนะมีการตั้งแฟนคลับด้วยจะบอกให้
ที่แย่กว่านั้นนะก็ตอนยายนั่นตัดหน้าทำภารกิจสำเร็จก่อนที่พวกเราจะไปถึงตั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เพราะนายนั่นแหละไปช้าทำเราเสียชื่อหมดเลย
อ้าว กลายเป็นความผิดฉันแล้วที่นายทำพลาดคราวก่อนล่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดทำไมนายไม่ไปเองอะ
ก็นายปล่อยให้ฉุบแพ้เองช่วยไม่ได้
พอพอพอหยุดเลยไม่ต้องทะเลาะกันแล้วฉันว่านะถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้คงไม่ดีแน่ๆพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ พลังฮีโร่แดงพลังควบคุมวัตถุ เฮ้ย
อย่าหนีนะเจ้าหมาน้อยฮึบ คัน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 
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ฮึบเฮ้ย
เฮ้ยรังมดแดงโอ้ยจ้า
รายงานพิเศษนะครับฮีโร่สาวสีหวานชมพูปิ๊งคนใหม่เขาคือใครกันหนอภายใต้แว่นที่ปิดบังใบหน้าเขาจะสวยไหมน่ารักหรือเปล่าและก็มีแฟนหรือยังเอ่ยฮะเป็นที่อยากรู้ของใครๆหลายคนรวมทั้งผมด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆกระแสฮีโร่สาวสีชมพูปิ๊งปิ๊งกำลัง fever มากๆเลยนะครับตอนนี้
ฉันว่าแผนนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วล่ะบอย
เห็นด้วยอย่างแรงตอนนี้มีแต่งานเล็กๆไม่น่าไปทำให้เสียเวลาเลย
นั่นเด น่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะ
นั่งบ่นอยู่อย่างนี้จะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้
ดร Ann ด็อกเตอร์หายไปไหนมาครับเนี่ย
ทำไมด็อกเตอร์ทิ้งพวกผมไป
ถูกจับตัวไปหรือว่าแอบหนีไปเที่ยวเพิ่งกลับมาครับ
หยุดแทนที่จะยิงคำถาม Ann ถามตัวเองก่อนดีกว่าไหมว่าทำดีที่สุดแล้วหรือยังมีคู่แข่งแบบเนี้ยพวกเธอควรจะกระตือรือร้นในการทำภารกิจมากกว่านี้สิไม่ใช่มานั่งบ่นนั่งกลุ้ม
แต่ฮีโร่สาวนั่นกำลังทำลายชื่อเสียงของพวกเรานะครับ
เรตติ้งก็ตกไม่ได้ไม่ได้เราต้องหาทางกอบกู้ชื่อเสียงของเราคืนมา บอย ทำไงดี
งานเนี้ยต้องใช้ตัวช่วย
ตัวช่วย
ต้องใช้สื่อช่วยเสริมไงเน้นหนักส่งข่าว PR นะไปไหนเนี่ยต้องเชิญนักข่าวตามไปทำข่าวด้วย
จ้างแสงสีเสียงไปประกอบด้วยไหมเวลาโชว์พลังจะได้อลังการงานสร้างไปเลย
แล้วก็ปรับเว็บไซต์ของพวกเราให้มันหวือหวากว่านี้
ดีเปล่า
ไม่ไหวเลยพวกนี้ไม่ไหว
โอ้ help me please โอ้ยช่วยข่อยด้วยแน่ช่วยข่อยด้วย
ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์มาแล้วค่ะอดทนอีกนิดนะคะจะรีบช่วยเดี๋ยวนี้ละค่ะ
โอ้โหว้าว เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยจักรจี้ โอ้ช่วยข่อยด้วยแน่
พลังฮีโร่แดงพลังควบคุมวัตถุยา
ว้ายเฮ้ยใจว้าย
เฮ้ยแย่แล้ว
พลังจิตหยุดวัตถุ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รอก่อนนะคะคุณคนงานก่อสร้างฮีโร่สาวพราวเสน่ห์จะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้ค่ะเฮ้ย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  เฮ้ย อ๋อ พลังจิตเร่งความเร็ว เฮ้ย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 จะมาวิ่งเบียดกันทำไมล่ะคะ
ก็ทางมันแคบนี่หลบไปเลยนะฉันจะช่วยเอง
ไม่ยอมหรอกค่ะฉันเร็วกว่าไปช่วยได้ก่อนค่ะ
ไม่มีทาง
โว้ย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 
ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ
ว้าว
สามฮีโร่รังแกผู้หญิงหน้าไม่อายกิ้วกิ้วเก่งสู้ไม่ได้เลิกทำเป็นฮีโร่สักทีชีวิตชาวบ้านไม่ใช่สนามทดลองความสามารถใครไม่เก่งก็ถอยไป
ฮีโร่สาวของเราสามารถทำได้สำเร็จแม้ว่าจะขลุกขลักไปบ้างจากการพยายามเข้าไปช่วยเหลือของสามฮีโร่ที่เล่นเอาคนงานเกือบเจ็บปางตาย
นี่ฉันทำอะไรลงไปแทนที่จะช่วยเหลือคนแต่กลับทำให้เขาเกือบตาย
เพียงเพราะชื่อเสียงทำให้พวกเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
อีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นคนที่ชั่วร้าย ไม่ต่างจากผู้อาชญากรที่เราเคยจัดการเลย
ไม่นะฉันไม่อยากเป็นคนแบบนั้น
ฉันก็ไม่
ถ้าอย่างนั้นเรามายุติเรื่องนี้กันเถอะ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
พวกผมขอลาออกจากการเป็นฮีโร่ครับ
ทำไม
พวกผมทำผิดพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยทำให้คนบริสุทธิ์เกือบตายเพียงแค่อยากจะเอาชนะคนอื่น
เราหลงมัวเมาในชื่อเสียงความสำเร็จจนลืมหน้าที่ที่แท้จริง หน้าที่ที่เราเคยปฏิญาณไว้
เมื่อพวกเธอรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นก็ควรจะแก้ปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาไปอย่างนี้
พวกผมไม่ได้หนีปัญหานะครับแต่รู้สึกว่าละอายเกินกว่าจะทำหน้าที่นี้ต่อไปได้อะเพราะฉะนั้นให้พวกผมไปเถอะนะครับ
พวกผมตัดสินใจแล้ว นี่เป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุดครับ
ขอบคุณนะครับดร.แอนที่มอบหน้าที่ที่แสนวิเศษให้กับพวกผมพวกผมจะไม่มีวันลืมเลยครับ
พวกเธอ
เฮ้ย
ลาก่อนนะคะหนุ่มๆ
กลายเป็นว่าสามหนุ่มเกิดน้อยใจขอลาจากการเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของ Ann เหรอเนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้ว Ann แค่อยากให้พวกเขากลับมาเป็นฮีโร่คนเดิมแค่นั้นเองแล้วถ้าเราขาดพวกเขาทั้งสามคนไปจริงๆ Ann จะทำยังไงอะคะช่วย Ann คิดหน่อยสิมาของ Yaya super beauty คนใหม่ทำให้สามหนุ่มซุปเปอร์ฮีโร่ถึงกับคิดหนักจนอยากจะอำลาวงการแต่ Ann ก็แอบหวังนะคะว่าถ้าประชาชนต้องการพวกเขาหมาก Nadech บอยก็อาจจะกลับมาแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ
อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมที่ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์เก๋ไก่ชไนเดอร์ของเราสามารถทลายแก๊งโจรแล้วช่วยเหล่าสัตว์ที่กำลังจะถูกทารุณกรรมออกมาได้
โอ้ help me please โอ้ยช่วยข่อยด้วยแน่ช่วยข่อยด้วย
เฮ้ยต้องรีบไปช่วยแล้ว
นั่นไงฮีโร่สาวพราวเสน่ห์มาช่วยแล้วเย้ ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการฮีโร่สาววันนี้ฮีโร่สาวของเราวันนี้ก็ได้ออกจัดการทลายแก๊งค้าของเถื่อนจนเรียบวุฒหมดเลยนะครับ
พลังยืดร่าง อ้าวลืมตัวอีกแล้วเราเฮ้ยมาเดี๋ยวปีนขึ้นไปช่วยนะเจ้าแมวน้อย
ฮึบ ฮึบ
ทำหน้าอย่างกับไก่ป่วย
ปิงปอง
อกหักจากการทำงาน ถ้านายไม่มีความสุขทำไมนายไม่กลับไปช่วยงานดรแอนเหมือนเดิมล่ะฮะ
จะมีประโยชน์อะไรล่ะ ในเมื่อผมทำทุกอย่างพังหมดแล้วอะ
ถ้านายตั้งใจจริงฉันเชื่อนะว่าดรแอนน่ะต้องไม่ปฏิเสธคำขอของนายแน่นอน
แมงปอ
ครับพี่
เย้ย มาได้ไง
ก็พี่เรียกไง <laughs> เปล่าหรอกครับพอดีว่าผมอยากเจอฮีโร่คนโปรดของผมผมก็เลยว่าจะมาโดดน้ำที่นี่ซะหน่อยเผื่อเขาจะมาช่วยผมเหมือนเมื่อก่อนน่ะ
ไม่ตลกเลยนะแมงปอ
ก็ไม่ได้ให้ตลกนี่ครับผมคิดถึงพี่จริงๆนะทำไมพี่ถึงยอมทิ้งหน้าที่ที่พี่ภูมิใจไปง่ายๆอ่ะ
เพราะพี่ทำพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยนะสิ
ทำพลาดก็แก้ไขใหม่ให้มันถูกต้องสิครับไม่ได้เหรอพี่
มันสายไปแล้ว
ไม่จริงอ่ะใครคนหนึงเคยบอกกับผมว่ามันยังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ประโยคนั้นทำให้ผมมีวันนี้
ยังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่นะแมงปอ
ผมก็อยากจะบอกประโยคนี้กับพี่เหมือนกัน
พี่หมากนั่งอยู่ได้ไงอะแดดร้อนจะตาย
ดีไงแดดร้อนๆจะได้ฆ่าเชื้อชั่วร้ายในตัวพี่ให้มันตายไปบ้าง
กระแตว่ายากอย่างพี่เนี่ยเขาเรียกว่าเกินเยียวยา
ว่าไงนะ
มันก็จริงนี่ไหนพี่เคยบอกว่าเป็นลูกผู้ชายต้องรับผิดชอบเนี่ยเหรอวิธีการแสดงความรับผิดชอบของพี่
แล้วจะให้พี่ทำยังไง
พี่ก็รู้คำตอบนี้อยู่แล้วจะมาถามกระแตทำไมเสียเวลาล่ะ
มีรายงานด่วนเข้ามานะครับ เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่ชรูดบิลดิ้งยังมีคนติดอยู่ในตึกไม่ต่ำกว่า 100 คนเลยทีเดียวครับ
ทำไมไม่รีบมาช่วยอ่ะ
ชักช้าแบบนี้เดี๋ยวตึกก็ถล่มหรอก คนออกมาไม่ทันพอดี
มาสักทีสิเอทีอินวันพวกเขารอความช่วยเหลือจากเธออยู่นะ
นายจะทิ้งพวกเราไปง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ และถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะใครจะมาปกป้องพวกเราล่ะกระแตเชื่อมั่นในตัวพี่นะคะ พี่ก็ควรเชื่อมั่นในตัวเองด้วย
พี่บอกผมเสมอว่าพี่ภูมิใจในหน้าที่ของพี่ พี่ลืมมันไปแล้วเหรอครับ
หน้าที่
ไม่ลืมครับ พวกเรามีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ดูแลทุกสุขของประชาชน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน และพิทักษ์คุณธรรมจากการทำของเราคนชั่ว เพื่อให้สังคมดีขึ้น เพราะพวกเราคือซุปเปอร์ฮีโร่
นี่ Ann ไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหมคะ
ครับ พวกผมต้องการอย่างนั้นจริงๆครับ
ได้โปรดเถอะครับดรแอน
อนุญาตให้พวกเรากลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมด้วยเถอะครับ นะครับ พวกผมขอร้อง
เข้าใจแล้ว งั้น Ann ขอคืนของให้กับพวกเธอ
ขอบคุณครับดร พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับ
เราจะทำงานกันเป็นทีม ไม่เกี่ยงให้ใครคนใดคนหนึ่งไปทำอีกเด็ดขาด
วางใจพวกเราเถอะครับด็อกเตอร์
อืม
ไปไป
มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับรีบมาทางนี้เร็วเข้า
รอก่อนนะครับผมไปส่งคนเจ็บก่อนแล้วจะรีบมาช่วยคุณต่อ
รีบวิ่งไปครับผมยัดไว้ให้แล้ว
ไล่ไล่ เถอะนะสามฮีโร่เขาจะมาช่วยนะเลิกโห่ไล่เขาซะเถอะ
ใช่ใช่เลิกเถอะ
เลิก
สามฮีโร่สู้ตายสู้ฮีโร่ตายสู้ตายสู้สู้
ฮีโร่แดง
ฮีโร่แดงสู้สู้ฮีโร่เหลืองสู้สู้ฮีโร่ดำสู้สู้
สู้เขา
แย่แล้ว
พลังจิตเคลื่อนย้าย
นาโนชิปนี่เธอมาจากไหน
โอ้ยอย่าเพิ่งถามเลยค่ะนี่เป็นนาโนชิปอันใหม่ช่วยให้พวกคุณมีพลังมากขึ้นรีบติดสิคะ
ว้าวสุดยอด
รีบไปช่วยคนกันเถอะ
ได้เลย
โอ้ Help me please โอ้ยช่วยข่อยด้วยแน่ช่วยข่อยด้วย
พลังฮีโร่แดงพลังควบคุมวัตถุ
พลังฮีโร่ดำพลังย่อส่วน เป็นไงล่ะ
พลังจิตเร่งความเร็ว
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่
ไม่ได้ยินเสียงนี้มานานแล้วนะ
นั่นสิคิดถึงจังเลยอ่ะ
อย่างนี้เองใช่ไหมที่เขาเรียกว่าความสุข
ใช่ความสุขจากการทำดีไง
นั่นสินะ
ฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่
ขอแนะนำให้พวกเธอรู้จักนี่น้อง Yaya น้องของ Ann เอง
สวัสดีค่ะ
เป็นไปได้ไงนี่มันเรื่องอะไรกันครับด็อกเตอร์
อย่างที่พวกเธอรู้ดร.เจนกับ Ann ได้ร่วมมือกันพัฒนานาโนชิปรุ่นใหม่และ Yaya ก็คือคนที่ถูกเลือกมาทดลอง
ทำไมล่ะครับ
ข้อเสียของนาโนชิปรุ่นใหม่คือต้องชาร์จบ่อยและนานกว่าปกติ
มิน่าล่ะตอนตึกถล่มถึงได้ไปช่วยช้า
ดีนะที่พวกเธอมาช่วยไว้ทันไม่งั้นคงเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่แน่นอน
พวกพี่ๆเป็นฮีโร่ของ Yaya เลยนะคะพอดร.Ann ชวนให้ Yaya มาทดลอง Yaya ก็ตอบตกลงทันทีเลยค่ะ
ทีแรกก็ตั้งใจแค่ให้ Yaya ทดลองในห้องปฏิบัติการเท่านั้น แต่หลังจากที่เจอฤทธิ์ของพวกเธอที่
ทำตัวเหลวไหลไม่ยอมทำงาน
หลงระเริงกับชื่อเสียง
ใช่ Ann ก็เลยคิดจะสั่งสอนเพื่อให้พวกเธอกลับตัวกลับใจสมัย โดยใช้ฮีโร่สาวเป็นตัวกระตุ้น หวังให้พวกเธอกระตือรือร้นขึ้น แต่ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเลยเถิดจนทำให้พวกเธอเลิกเป็นฮีโร่ เรื่องนี้ Ann ต้องขอโทษจริงๆนะ
พวกผมต่างหากล่ะครับที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษด็อกเตอร์
ขอโทษนะครับ
เกิดเหตุร้ายขึ้นที่ Area 62 ค่ะ
งั้นพวกเธอมัวรออะไรอยู่ ออกปฏิบัติการได้
โอเคสามฮีโร่หล่อช่วยได้ออกปฏิบัติการ
ฮีโร่สาวพราวเสน่ห์ก็ขอออกปฏิบัติการด้วยค่ะ
ออกปฏิบัติการได้
โอเค
ในที่สุด3 Superฮีโร่ของเราก็กลับมาทำงานกับ Ann อีก แถมยังมีฮีโร่ Yaya คนสวยมาเพิ่มอีกหนึ่งคน ว้าว ต่อให้เจอภารกิจใหญ่แค่ไหน ก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วค่ะ Ann หลงรักการทำงานเป็นทีมก็ตรงนี้แหละค่ะ มีหลายคนหลายสมองช่วยกันย่อมดีกว่าทำงานคนเดียว ต่อไป Superฮีโร่3หนุ่ม1สาวจะต้องมาเจออะไรอีก ต้องกลับมาเอาใจช่วยกันใหม่นะคะ วันนี้ Ann ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อแก๊งเด็กแว้นส่งเสียงดังป่วนเมืองจนผมนอนไม่หลับมาดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไงกับแก๊งป่วนเมืองแก๊งนี้ดีศุกร์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับ 6 โมงเย็นทางช่อง 3 ฮะกับ Superฮีโร่ หล่อช่วยได้ห้ามพลาดนะครับ
ก็ได้เพื่อเธอ